มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ ทั้งยังเก่งในด้านการกีฬาอย่างเขตธาราเขตเพ็ชรสุกใส ซึ่งในตอนนี้เขาก็ได้มาเป็นนักแสดงอิสระ มีผลงานให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ทั้งยังได้ขึ้นชกในรายการ 10fight10 season 2 อีกด้วย บ้านสวยหลังนี้ของเขาเคยเปิดให้ทางรายการกลับบ้านเรารักรออยู่ไปเยี่ยมชมมาแล้วด้วย เป็นบ้านที่ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ซึ่งเขาถือว่าเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆอีกคนนึง เพราะต้องดูแลคนในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่และน้องสาวด้วย และเนื่องจากเป็นคนต่างจังหวัด พอเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ เขาก็ได้เช่าหอพักอยู่ หลังจากนั้นจึงได้ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ ภายในบ้านดูเรียบง่าย ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมาย ดูเป็นกันเองตามแบบของผู้ชาย ห้องนั่งเล่นมีโซฟาหนังสีน้ำตาลขนาดใหญ่ ในส่วนของตู้โชว์มีทั้งภาพวาดและของสะสมของเขาอีกมากมาย เนื่องจากเป็นคนที่ชอบสะสม ซึ่งของเหล่านี้เขาก็สะสมมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆแล้ว สำหรับชั้นบนมีห้องพระจัดโต๊ะหมู่บูชาเอาไว้อย่างสวยงาม และตัวเขาก็สวดมนต์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วย ส่วนห้องนอนก็เรียบง่ายเช่นเคย เห็นอย่างนี้แล้วก็ทราบได้เลยว่าเป็นสาวกของทีมฟุตบอลทีมไหน และอีกอย่างตัวเขาเองก็ชอบเตะฟุตบอลมากๆอีกด้วย ภายในห้องนอนก็ยังมีทั้งจอทีวีขนาดกำลังพอดี ซึ่งถือว่าเป็นบ้านผู้ชายที่มีความเรียบง่าย ที่สำคัญมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง สุดยอดมากๆเลยค่ะ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ